สตังค์ครับนำของว่างมาเสิร์ฟให้พวกเราชิมได้เลยครับ
คิดว่าเมนูของผมจะชนะพวกพี่เขาได้แน่นอนครับชนะด้วยรสมือและความแปลกใหม่เพราะว่าเมนูนี้ผมทำออกมาค่อนข้างจะสมบูรณ์ คอนเซปต์ของว่านจานนี้นะครับผมอยากยกระดับอาหารไทยแล้วก็เพิ่มมูลค่าจากวัตถุดิบบ้านๆครับแล้วคอนเซปต์ของผมอีกอย่างหนึ่งคือความหอมครับผมคำแรกจะเป็นหอมใบชะพูย่างกับตัวงบครับผมคำที่สองนะครับจะเป็นหอมสามเกลอเสิร์ฟเป็นสไตล์ทอดมันครับให้มีเนื้อสัมผัสในการกินคำที่สามนะครับจะเป็นยำผักรากทานคู่กับมะม่วงแล้วก็ตัดด้วยน้ำยำที่มีรสเปรี้ยวครับผม
สตังค์เนี่ย present ออกมาได้ดีมาก จานนี้เป็นเหมือนกับของว่างแบบทันสมัย ถึงแม้จะใช้กระจาดกระด้งหรือว่าสุ่มมาเป็นภาชนะมันเรียกน้ำย่อยได้ดีมาก จัดจานได้สวยงามมากครับ
ขอบคุณมากครับเชฟ
สตังค์ครับจานนี้คุณนำอาหารพื้นบ้านพื้นถิ่นของทางฝั่งบ้านคุณมาใช้ เริ่มจากงบเนี่ยตัวนี้ก็จะมีความหอมของใบชะพลูจริงๆแล้วคุณเสริมด้วยไข่ปลาริวกิวมันจะมีความมันแล้วเคี้ยวเพลินอยู่ในนี้ อันที่สองทอดมันอันนี้หอมสามเกลออันสุดท้ายยำผักรากคุณเข้าใจที่เอามะม่วงสุกมาใช้ด้วยประกอบกับความเปรี้ยวและความหอมของผักรากทั้งหลายตัวนี้เมื่อกินรวมกันแล้วรสชาติดีเลยครับ แต่ ติดอยู่นิดเดียวครับตรงทอดมัน ถ้าคุณเติมเกลืออีกนิดหนึ่งนะครับรสชาติจะออกมาสมบูรณ์แบบครับ
ครับเชฟรสมันอาจจะ drop ไปนิดนึงเพราะว่าผมเผื่อตัวซอสสับปะรดมาแล้วแต่ว่าน้อมรับคำติชมและจะแก้ไขในจานถัดไปครับ
สตางค์คะสุ่มกระด้งกระจาดแปลความเป็นไทยออกมาได้น่ารักทีเดียวค่ะ เอารสที่หลากหลายสัมผัสเทคนิคการทำให้สุกที่ต่างกันมารวมอยู่ในจานเดียวกันและให้ล้างปากด้วยยำผักรากความเป็นขมิ้นขาวความเป็นขิงทุกอย่างให้ความสดชื่นอันนี้ถือว่าผ่านการรังสรรค์และคิดมาเป็นอย่างดีค่ะ
ขอบคุณครับเชฟ เมนูของว่างสำหรับผมถือว่าเปิดได้ค่อนข้างสวยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับรอบแรกอาจจะมีติแต่รอบที่สองผมจะคุมรสมือและทำให้ดีขึ้นครับ
Haley Konya, H group.